สวัสดีค่ะ ทำสวนเตรียมเกษียณวันนี้ เราจะมารีวิวการสั่งซื้อผลไม้อะโวคาโดจาก TikTok ค่ะ สืบเนื่องว่านั่งดู TikTok อยู่ค่ะ ฟีดการไลฟ์สดขายอะโวคาโดก็ขึ้นมา ส่วนตัวก็ชอบรับประทานอะโวคาโดอยู่แล้ว ก็นั่งดูไปสักพัก ก็เห็นว่าราคาถูกค่ะ ก็เลยกดสั่งซื้อนะคะ สามกิโลค่ะ ราคาทั้งหมด สองร้อยเจ็ด บาท แล้วก็ได้โค้ดส่วนลด ส่วนลดค่ะ ลดแล้วเหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เทียบกับมือ เห็นไหมคะ อะโวคาโดพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ศูนย์สามสี่ค่ะ เป็นพันธุ์มาจากเวียดนามค่ะ แต่อันนี้จะเป็นปลูกที่บ้านเรานะคะ จังหวัดตาก เป็น เป็นสวนมาจากจังหวัดตากค่ะ ผลไม้เมืองชอดค่ะ ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ หลายลูกมากเลยนะคะ เราก็แกะมาชมมาตรวจสภาพว่ามีช้ำไหม การขนส่งค่อนข้างเร็วนะคะ กดสั่งเมื่อตอนกลางคืนวันพฤหัสค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ก็ของมาส่งประมาณบ่ายสอง อ่ะ ประมาณบ่ายสามค่ะ นี่ค่ะ พันศูนย์สามสี่ ก็จะยาว เนื้อจะหนึบๆนะคะ เนื้อหนึบ มัน สำหรับคนที่ชอบ ก็ลองซื้อมารับประทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองนับดูค่ะ ว่าได้กี่ลูก การสั่งซื้อสินค้า online นี่ก็เราต้องเสี่ยงดวงนะคะ ว่าเราจะได้สินค้ามาตามปกหรือเปล่า อะโวคาโดนี้เคยสั่งมาหลายครั้งค่ะ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ต้องทำใจนะคะ ชุดนี้ก็ยังไม่รู้ต้องรอสุก โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เอาออกจากกล่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียงนะคะ ว่าเราได้ทั้งหมดกี่ผล นับหนึ่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นับแล้วก็ได้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะคะ เดี๋ยวจะลองเรียงตามความยาวค่ะ สามกิโลได้ทั้งหมดเจ็ดลูกค่ะ เดี๋ยวเราลองมาวัดความยาว อันนี้ก็เรียงตามความสูงค่ะ มาดูกันเนาะ อันนี้ วัดเป็น เป็นนิ้วแล้วกันค่ะ นี่ประมาณเกือบแปดนิ้วค่ะ ประมาณเกือบแปดนิ้วนะคะ มาดูลูกยาวสุดสิ ยาวสุดได้สิบนิ้วค่ะ สิบนิ้ว นี่เลยสิบนิ้ว วัดดูเล่นๆนะคะ ประมาณสิบนิ้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งดูค่ะ ว่าแต่ละลูกหนักเท่าไหร่ มาค่ะ เรามาลองชั่งดูเล่นๆกัน อ่ะ น้องเจ๊จ๋ากด กดรวมน้ำหนักให้คุณแม่หน่อย ว่ามันจะได้กี่ กี่กิโล
บวกอะไร
อ่ะ ลูกที่หนึ่งค่ะ สี่หกสามค่ะ สี่ขีดกว่า สี่ขีด สี่ขีดหกสิบสามกรัม โอเค ลูกที่สอง สามห้าหกค่ะ ลูกที่สามค่ะ สี่สามเก้าค่ะ ลูกที่สี่ค่ะ สามแปดหนึ่งค่ะ ลูกที่ห้าค่ะ ห้าศูนย์เก้า ลูกนี้ครึ่งกิโลเลยค่ะ ลูกที่หกค่ะ สี่ห้าหก ลูกนี้ยาวแต่ว่าน้ำหนักน้อยกว่าเมื่อกี้ ลูกสุดท้ายลูกที่เจ็ดค่ะ สี่เจ็ดเก้า สี่แปดศูนย์ค่ะ รวมเจ็ดลูกได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สามศูนย์แปดสี่
สามศูนย์แปดสี่ สามกิโลกับอีกแปดสิบสี่กรัม ลูกนี้หนักที่สุดครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโล โอเค ถือว่าโอเค คุ้มมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอ รอทานค่ะ รอให้เขานิ่ม แล้วถึงจะทานได้ พันศูนย์สามสี่ค่ะเพื่อนๆ ก็การสั่งซื้อสินค้า online เราก็มีความเสี่ยงนะคะ บางครั้งสั่งมาก็ได้ของไม่ดีค่ะ ก็ต้องทำใจไว้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ช่องคุณครูปั่นปลูก ทำสวนเตรียมเกษียณค่ะ วันนี้รีวิวการสั่งซื้อสินค้าจาก ติ๊กต็อก ค่ะ เป็นอะโวคาโดพันศูนย์สามสี่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ